ไว้เพชรมา3 เม็ดเลยเฮีย คูณไปอีกเออคูณเจ คูณอีกโอ้ยเหี้ย อืมเบเบ
ดอก ที่พี่ขาวไม่เสียงดังก็เพราะว่าไอ้นี่
เบ หลานนอนไอ้เหี้ยหลานนอนแล้ว
เดี๋ยวบ้า
เหี้ยเดี๋ยวมันตื่นแล้วมันงอแงสัตว์ อื้อหือไอ้เหี้ยคูณคูณนี่ไอ้แม่เฮ็ด คูณไม่ได้ คูณก่อนคูณก่อน11คูณไปแล้ว12คูณไป คูณอีกเออคูณไป12เหี้ย คูณ13ด้วย เออ คูณ14เอาคูณ14คูณ15ต่ออีก
พี่ขาวให้พี่ดีวอก่อน
15คูณ16ไอ้เหี้ยคูณ16ไอ้สัส โอ้โหแล้ว17 17 17คูณ17 17คูณ17ไอ้เหี้ย คูณ10 18 18เฮ้ยเหี้ยคูณ18โอ้ยเหี้ย
ธนูยิงฟรี
สวยดิสวย ดีแก๊งไว้แก๊งกับเพื่อนไว้แก๊งกับเพื่อนไว้แก๊งใกล้ๆธนูไว้ใกล้ๆธนูไว้ แก๊งใกล้ธนูไว้แก๊งใกล้ธนูไว้
อา
สวยเอาหันสวยดิเออนั่นแหละดิ
อืม แทงอย่างเดียวเลย
เออแทงอย่างนั้นอะยืนใกล้ๆเพื่อนใกล้ๆเพื่อนใกล้ๆเพื่อนใกล้ๆนินใกล้ๆนินต้องเดินใกล้ๆนิน
ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
จังหวะมันตายหมดพี่ดีก็ไปซื้อฟรีปินอีกที
เออเออ
เดี๋ยวกูลุ้นให้ เออนี่นี่นี่เออนี่โอ้โหไอ้เหี้ยมันแข็ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เดินก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้วมึงไม่ลดเลือดอ่ะ มึงอย่ากด
ลดเลือด
ไม่ไม่
เออ
เฉย ลดเลือดเฉย
<laughs> กูรวนชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลดเลือด
เออว่าจังหวะตายซื้อฟรีปิน
ลดเลือดลดเลือด
42ไอ้เหี้ย
150 150 150
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง
เออมันจะได้มีคอนเทนต์ไงพี่ดิ
เหมือนไม่ได้กดยาด้วยนะ
วอด้วยปั่น วอด้วยปั่นสล็อตด้วยโหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเท่พี่
ไปดิไปใกล้ๆนินดิ แทงแทงเออ
ไม่อีกมันไม่ล็อกทัวร์มันไปล็อกทำไมโนโฮวะอุตส่าห์วิ่งไปกันให้แล้ว
หันหัน รับรับ อืมนั่นแหละ
เฮียแดงหมด กลับไปเอาแดงก่อนละกัน
เดินกลับเลยไอ้เหี้ยธนูแม่ง ไอ้สัตว์เข้าธนูแล้วมั้งน่ะไม่เข้าด้วยเอายิงฟรีดีอย่างนี้
เกิดหมอนอกเกิดหมอนอกเกิดหมอนอก เกิดหมอนอกกันเลย มันเข้าไปบ้านหมดแล้ว
คนไม่เยอะเหรอพี่สรุปเยอะไม่เยอะเนี่ย
บอยสิงห์อยู่วงแดงอะ แตกไปแล้ว
โดน 50,000
หมอ
52,000 ไอ้สัส
ส่งไอดี หน่อยแต่ต้องไม่ตอบ
ไอ้เหี้ยไอ้ดีแทง 50,000
อ้าว ชิบหายแล้วเปิดคอมไปปะน่ะ
ไอ้ดีแทง52,000ไอ้สัส
ต้องไม่ตอบ
ไอ้ดีแทง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต้องมาตอบกันละ
แทงไอ้ดีแทงไอ้ดีแทง52,000ไอ้สัส
แก้สามเหลืองให้เพื่อนได้เหรอเออได้นี่หว่า
ไอ้เหี้ย
แก้ได้ตีมันแก้ได้รัวรัวแก้ได้รัวรัวเลย
ได้พี่ได้ได้ได้ รู้อะไรนะ ไม่รู้จะต้องคอลบไปผมยังไม่ทันกดเซฟแมวหมด
ทิ้งเขียวไปเลยมันไม่มีพินเอกอย่าไปใช้เขียว
ไม่แก้ให้อีคิวไง
ใช่ใช่มันแก้ได้เลยกูแก้ให้ทุกคนอะ เจอใครแบบไม่แก้อย่างเงี้ยชอบแก้ให้
เอาพี่ตามลุ้นไป
โอเค
เอา
คูณ คูณคูณคูณ12
พี่ดีไม่ซื้อฟรีปริ้นอ่ะพี่
ไม่ได้ซื้อฟรี คูณสเกเตอร์ คูณ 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 มาแล้วคูณแล้ว13วายมาแล้ว21 อู้วายสามช่องไอ้นี่ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูไม่เป็นงานเป็นการเลย ไอ้เหี้ยกูไม่เป็นงานเป็นการเลยกูดูมันคูณอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาอีกทีนึงดิเออมาอีกที
เออดูไว้
โอ้ไอ้เหี้ยกูตีฮ
นึงไอ้
เหี้ยมันแตก
อนด้วยแล้วเล่นวอลด้วย
เออนี่ไงเหมือนกัน
ไอ้นี่มันแตก
พี่แน็กพี่แน็กพี่แน็ก
นี่ไงนี่ไงเหมือน
บอยสิงห์อยู่ในบ้านเรา
ไอ้เหี้ย
เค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 
ไอ้เหี้ยมันแตกไอ้นี่
ไม่มีทาวิ่ง
นี่ไงเหมือนพี่ดีนี่ไงเล่นวอลด้วยปั่นสล็อตไปด้วย
ไอ้นี่แตก
ไอ้เหี้ยบอยสิงห์วิ่งมาใส่กู
ต้องเหมือนกันอ่า
อ่ะไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยบอย
เออมันต้องงานมันต้องงานพี่ดีมันต้อง
นี่ไง
ตกใจหมด
งาน
คุมจอหมออยู่เมื่อกี้
เออ
ไอ้นี่แทงทวนดิแทงทวนเอาแข็งเอาแข็ง
เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยสามตัว
แทง
เดี๋ยว
แทงทวนเสร็จไปแทงสล็อตต่อ
แทงทวน
เด็กสล็อตต่อ
กูชอบว่ะแก๊งเนี้ยเหี้ย
<laughs>
มึงไม่ซื้อฟีเวอร์เหรออ๋อซื้อแล้ว
อือหือติดหลบ
<laughs> เจอแบ็คคิกไอ้สัตว์
ฟีเจอร์
อีกแม่งเดินถีบเดินถีบเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เจอกูพี่ตามดูด้วยพี่ตามดูด้วยเฮ้ย17ที
ไอ้ที่ ไอ้นี่แทง โอ้ 17ทีวะดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูเลย
เนี่ย17ทีวะดิโอ้โหดิเอาเลยกองเนี้ยดิไอ้นี่กองนี้ดิโอ้โห
เอากูไปวิ่งต่อเฉยเอากูไปวิ่งต่อเฉย
ไอ้บอยตายไอ้บอยตายบอยตาย
ไอ้เหี้ย
ซับไปวะซับ
ธนูยิงฟรีโอ้โหโดนไป
โอ้ยซับหลังแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่เก็บบอลไอ้สัส
ไอ้เหี้ยซับถอยไม่ทัน
ล็อกล็อกล็อกอีคิวโอ้โหล็อกไม่ทันว่ะ
เยอะ พี่ดีไปเอาหมอพี่ดีไปเอาหมอพี่ดีไปเอาหมอ
มึงอย่าเดินนะ
คูณ
ทุกคนพี่ดีไปเอาหมอ
ไอ้เหี้ยกูไปเอาหมอเฉยไอ้เหี้ย
คูณ คูณก่อนไอ้ดิคูณก่อน
โอ้โหยิงกูมา100,000พ่อตาย
ไอ้ดิคูณก่อนไอ้เหี้ยคูณก่อนดิคูณก่อน คูณไปดิดิคูณ12แล้วดิ
โอ้กูเล่นแบบไม่มีหม้อ
คูณมาดิคูณ
ไม่แปลกหรอกที่มันยิงพี่100,000 120,000
คูณ คูณดิ คูณดิไอ้ดิคูณ คูณห้าคูณห้าไปแล้ว
โอ้โหยิงสองไป แดงหมดโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมยิงเขาไม่เข้าเฮียลืมดู
มาไอ้เฮีย
คูณ
มา
แดงหมด
ห้า
โนโฮโนโฮมึง
คูณห้าคูณหกแล้ว
เล่นโน โฮอ่ะไอ้เฮีย
คูณหก
บอยสิงห์บอยสิงห์บุรีรัมย์
คูณ
โอ๊ย
แล้วคูณเจ็ด คูณเจ็ดคูณแปด
คุยอะไรบอยไอ้สัตว์ตายไปดิโง่
คูณแปด คูณแปดแล้ว คูณเก้าอีกคูณเก้าแน่แน่ คูณเก้า
แทงไปแสนหนึ่ง
อีกคนนึงก็คูณอีกคนนึงก็
คูณ
คอวอ
เก้าแล้วคูณเก้าแล้ว
กูจะบ้าว่ะแก๊งนี้
คูณสิบคูณสิบแล้ว
โอ้โหเฮียโนโฮไม่ตีแรงจังวะ
คูณ 11 คูณ 11 คูณ11สวย
ประดับเส้นหกไงพี่
คูณ 12 คูณสองสวย
มันตีแรงมากเลยนะ
สวยสวยสวย
คูณ 13 คูณ
ใช่
แรงโนโฮมันแรง
13
โนโฮ
อยู่แล้วเว้ยพี่
คูณ13
ขอแค่ปานแท้เราก็ตายแล้วโนโฮไม่จำเป็นต้องปานฟ้าน่ะ
คูณ 13 คูณ 14 แล้วคูณ 14แล้ว
เฮ้ยบุกบ้านมันบุกบ้านมันบุกบ้านมัน
คูณ14 ไหม อีกทีอีกทีคูณ14
เฮ้ยทำไมชนะเฮ้ยชนะแสดงว่าคนมันไม่มีดิคนมัน
แล้วมาแล้ว
คูณ 14
น้อยดิ
พอๆกัน
คูณ 14คูณ
เท่ากันเท่า
เฮ้ย
15
กันมันเยอะกว่ามันเยอะกว่าเมื่อกี้มันยี่เอ้ยมันประมาณ20ตัว
คูณ 14 คูณ 14
แต่เราแค่ 15
เฮ้ย
คูณ15
ยังไงก็ได้อยู่
คูณ คูณ15
มาเฮียนูนูมานี่นู
คูณ 15 คูณ 15
นูนูไปไหน
อีกที
เฮียอะไร
เออคูณ15
มันยิงโดนแต่มันไม่ได้แรงไอ้สัตว์
โนโฮแค่ประดับเส้นห้า แค่ปานแท้ออกก็ตายแล้วมันแรงมากอะไม่จำเป็นต้องปานฟ้านะ
ไอ้เหี้ย แล้วปัญหาคือแม่งแทง
แต่ผมเล่นตัวไอแม็กอะ
มันออกนินด้วยนะไอ้สัตว์ปัญหา ลูกดอกมันโดนนินตายด้วยนะไอ้เหี้ย
ตีไม่ได้ขอ
แรง
พิษอย่างเดียวพอ
โอ้โห
เอาเอกเอกยิงมัน
ยิงอยู่พี่
พี่เอกอะเคยเล่นโนโฮอะโนโฮแม่งแรง
เอกยิง
ไอ้เหี้ยข้างหลัง
ตอนนั้นหมัดเขาเยอะๆอะพี่เอกเล่นอะ
ไอ้บอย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 
ได้อยู่เลยอะ
ข้างหลังก่อนข้างหลังก่อนโนโฮ ตัวอีก่อนเออแตก
ไอ้บอย
เฮ้ยบอสยิงข้างหลังบอสยิงข้างหลัง
ไอ้บอยมันเดินเดินยัง
เอาตองก่อนเอาตองก่อนเอาตองก่อน ตองแตกเอ้ยทำไมไม่แตกวะ
มาสอง
ล็อกไปล็อกไปอีคิวล็อกไป
สองโดนถีบ เออ
โอ้ย
ถีบซ้ำพี่ได้ถีบถีบ
แตกแตกแตก
ไอ้ดีโดน
เออ ไอ้
อุ้ยไอ้ดีแตกไอ้เหี้ย
เอาอย่างนี้เนี่ยพี่ขามเขาวออยู่พี่ขามก็บอกพูด
ก็มันแตกอ่ะมันแตกไอ้เหี้ย
ดีโดน เรียบร้อยพี่ดีกูก็เขวเลยทีนี้
แตกไอ้เหี้ยแตก แตกไอ้เหี้ย
อีคิวล็อกมาแต่ล็อกทำไมบอยสิงวะน่ะ โอ้โหแกให้จิโกะไม่ทันติด 12เมื่อกี้
มันจะเก็บไอ้บอย มันจะเก็บไอ้บอยมันจะเก็บไอ้บอย
อื้อหืออีกล็อกถีบล็อกถีบเลยอะ
พี่ขามขอตังค์หน่อย1,000
เติมเลยทิวเติมเลย
อ่า เก็บที่พี่ขามนะ <laughs>
เอ้ย เออ
เกมที่พี่ขามนะโอเคนะ
เหนื่อยว่ะยังไม่มีท่าวิ่ง
โอเค
โอ้โหทิ้งกูไปหมด ฟอปันคนเดียวกูตายแน่อย่างเงี้ยบอยสิงมา
เดี๋ยวได้
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมไม่มีท่าวิ่งกำลังไป
เอาบอยเอาตองก่อนเอาตองก่อน
มันวิ่งผ่านว่ะ
ตองอ่ะมันรอมันเอ้ยใครวิ่งเข้าไปนะมันรอนั่นน่ะ
เอา ตองแอบ
ไอ้บอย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 
ไอ้ตองแอบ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 อุ้ยโดนไอ้นี่ไอ้เหี้ย
โดนที่อะไรโดนธนูยิง
โดนก
ไอ้ตองูแอบโดนไอ้ที่
สัตว์เอ้ยติด 12
กูไม่ได้กดอะไรวะ
โอ้ย
ทิวเติมไปสองทิวเติมไป2,000ทิว
ไม่ทันแล้วพี่เดี๋ยวค่อยเติมอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไร
พันเดียวมันจะไปพออะไรวะ
โอ๊ยเล่นน้อยๆพี่อย่าไปเล่นเยอะ
โอ้โหบอกตัวเองเถอะ
หืม
โอ้ยเฮียกดวิ่งแล้ว
ไม่บอกตัวเองไหมเนี่ย เอาไม่ได้บอกตัวเองอยู่แน่เลยเนี่ยอันเนี้ย
เออ
กดวิ่งแล้ว
เลย
แดงหมดพอดีสัตว์เอ้ย
ป่วยอะไรบอยไอ้สัตว์โง่วัดกับกู
เออมึงโดนพี่กูไปดิเฮียไงมึงโง่ดิ
โอ้โฮโนโฮแม่งต่อโคตรแรงเลย
ไอ้นี่หยุด ดิหยุด
อ้าว
ดิหยุดดิเงินมึงจะหมดไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ทิวไอ้ทิวเปลี่ยนมือ
โอ้ย
ตกใจว่าไล่
เปลี่ยนมือ
แม่งโดนแซ่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
แดงหมดนะ
เปลี่ยนมือก่อนทิวไอ้นี่ดิเปลี่ยนมือดิเปลี่ยนมือปิดมึงวอลให้เสร็จก่อนมึงวอลให้เสร็จก่อนปิดเลยปิดเลย
ถอยไปเอาแดงก่อนแล้วกัน
เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อน
รอมันฝาก
เออ เออ
ตังอยู่
เออเออ เดี๋ยวเปลี่ยนมือมึงวอลก่อนวอลให้เสร็จก่อนเดี๋ยวรอดีก่อน
มันเอาแดงอยู่
ไอ้เหี้ยไม่ได้เป็นงานเป็นการเลยไอ้ห่าเอ๊ย
ก็เอาแดงอยู่
<chuckles>
<laughs>
ไอ้เหี้ยเล่นทวนเล่นไม่เป็นเลยเห็นไหมตายฆ่า13ตาย12เนี่ยไอ้เหี้ยตาแม่งเหลือก
ดี เฮ้ยแต่มึง
ไม่นี่ขนาดไปวิ่งหมอด้วยนะเนี่ย
ไปทางอื่น
นี่ขนาดไปวิ่งหมอด้วยนะ
แต่ช็อต
<chuckles>
แต่ช็อตมึงเก็บแต่ช็อตมึงเก็บนะ
เออ
ช็อตมึงเก็บหันให้เก็บหันเก็บทวนไปหลายทีอยู่นะ
เออ
โอ้ช็อตมึงได้นะเว้ยดิ
เห็นไหมๆๆๆๆธนูมึงตาย
อุ้ยไอ้เหี้ย บอยไอ้บอยยังโดนไอ้บอยยังตายไอ้เหี้ยธนูก็โดน
<chuckles>
ใครเข้าบ้านเราวะ กระบี่เข้าบ้านเราอยู่แล้ว
ไม่รู้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอากองนี้
เฮ้ย
ตามเอง
ไอ้นี่ไอ้นี่กองนี้นี่กองนี้เข้าข้างหลังไอ้นี่เข้าข้างหลัง
แตกแล้ว
เออดีเข้าข้างหลังเออไอ้ดีเข้าข้างหลังเออดีสวยไอ้ดีสวย
อืมตายตาย
ไอ้ดี
โอ้ยเสียดาย
นี่ไง
สวยไอ้ดีสวยหมด
จัดจัดแม่งหลงกดสกรูไอ้เหี้ย
7K มันไม่ลงแล้วเหรอพี่
หมดเลย
พักมั้ง
7K
หมด หมดมันรอประดับไง
เหี้ยกูไป
อ๋อรอประดับให้ครบอะโอ้โหไอ้
ก่อนดิ
เออ
เฮียรอไปเถอะถ้างั้นอะ
มันก็ลงของมันแหละแต่มันรอประดับอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มัน คนเล่นไม่ท้อคนท้อซื้อไอ้คนซื้ออะท้อ
หนีกูทำไมฮัลโหล
พี่ครับผมแข็งแล้วครับเนี่ยคำนี้แม่งลอยมาเลยอะ
มันวุ้นมันว้าวุ่นเว้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยหมกมุ่นเกิน
ทวนก็ทวนไอ้สัตว์
เออเฮียเป็นไงล่ะมึงโดนพี่กูไปดิ
กูกำลังตีฮอนอยู่ด้วยเมื่อกี้
พี่ เออ
เฮ้ยโดนไอ้นี่ไอ้นี่แกลดเลือดลดเลือดลดเลือดให้มันหน่อยเออ
ขัดจังหวะ ธนู
ถ้ากูไม่ด่ามันนะไอ้นี่เขาไม่ถือนะลดเลือดอะ
อี โดนอิจิโกะกู
เฮ้ยมันเจ็บไอ้นี่มันเจ็บอุ้ยแตก
โอ้ยกูโดนอะไรปะเนี่ยไอ้ต่อง
เฮ้ย
เฮ้
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ย
เฮ้ยไอ้เฮ้ยลดเลือดดิลดเลือดโหเลือดมึงเยอะอะ
เออ
ไอ้ประธานทวนไอ้ประธานทวนสามเหลืองไม่มีเว้ย
เออ
<laughs> มันโดนพิษแล้วมันวิ่งหนีเลย แก้ให้เพื่อนด้วยดีดีไอ้สัตว์เพื่อนมึงเลือดเหลือเลือดไหลอยู่นะไอ้เวน
กูไล่ธนูอย่างเดียว ไล่ธนูอย่างเดียวธนูเนี่ย
ไปหมดอ่ะดูดิอ่ะอ่ะคนอื่นไปหมด
เอาเรียบร้อยเกาะแตกงี้เรียบร้อยถ้าเกาะ
ธนูเนี่ย
อ่ะคนอื่น
แตกงี้เรียบร้อย
คนอื่นไปหมดเอาเรียบร้อย
เอาไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเกาะแตกอะรออะไรอะ
ไอ้เหี้ยยาไปไหนหมดวะ <chuckles>
ไอ้เหี้ย ยกกดที่อะไรตอนนี้ไอ้เวนโอ้โห
ไม่เป็นไรย่อยทิ้งไปเลย
ย่อยทิ้งเหี้ยตั้งนานมึงไม่กดไอ้สัตว์
เฮ้ยเอาตัวแข็งยืนเคารพธงชาติเฉย
ไม่ใช่ มันเพิ่งหายไปไง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่เป็นงานเป็นการเลยไอ้เหี้ยตานี้
เอาหมอเกิดนอกนะ
<chuckles>
ล่อมัน
ยาเขาก็กดไม่เป็นแพ็คเลยละอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยธนูตาย
ตาย เหี้ยเดินมาตาย
สะท้อนสะท้อน สะท้อนสะท้อนสะท้อน
สะท้อน ไอ้เหี้ยไอ้หลังข้างหลังมึงไอ้นี่ข้างหลังมึง
มันมีดาบมีดอก
ไอ้ดีไอ้บอยไอ้บอยไอ้
ไอ้บอย
เอ้ยแก้พิษให้หน่อยแก้พิษให้หน่อยจะตายแล้วแก้พิษให้หน่อยเออเกือบ
บอยเละ แก้แก้แก้ แก้
เกิดนอกเลยแล้วกัน
อิทาจิไง ทวนทวน เดินนิ
โอ้ย
อุ้ยเฮียธนูธนู
แดงหมด
หมดแดงหมดด้วยโอ้โหยิงธนูยิงเข้าง่ายอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเหี้ยในบ้านราฟาเอล
เดี๋ยวเกิดหมอกัน
เฮียสะท้อน
ไอ้
แดงหมด
ไอ้กระบะไอ้
ไม่น่าทันแล้วเหลือนาทีเดียวเองนะ
กระบี่
กระบี่
เกิดหมอทันไหมวะ
เฮี้ยเนี่ย กระบี่เฮี้ยเนี่ย5 ล้านไว้พี่แต่วิ่งหมอชิบหายเลย
เออต้องให้หมัดเก็บไอ้ที่นี่ต้องโดนหมัด
กับราฟาเอลอ่ะสองตัวอะ
เออ
ไอ้เหี้ยอุ้ยโนดีโนดีอีกแล้ว
ไอ้บอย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 
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หมอเยอะฝั่งนี้หมอเยอะอิจิโกะ
ไอ้บอยบอยไอ้บอยโดนแข็งไอ้บอยโดนแข็งแล้ว
ตรงกลางเลยก็ได้เนี่ยเออ
เสร็จ เฮ้ยยังไงโดนไอ้อีก โดนไอ้อีก
ที่มันไปพี่ดิว้าเฮียธนูยิงฟรีเลย
ไอ้ตก
แก้ไม่ออกเลย
แทงแม่งเลยไปไหนไอ้เหี้ย
แก้ไม่ค่อยออกเลย
ไอ้เฮียติดขื่อตัวเองยิงไม่ได้ ต่องเข้าบ้านเหรอ
โอ้ยเหี้ยส้นตีนกูไปก่อน กูไปก่อน
<laughs> อุ้ยต้นตีกูไปก่อนคนรู้มากเลยวะพี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยดูดูมันแทงดูมันแทงเอาโน
โอ้ยเหี้ยแต่ดูมันแทงกูดิ
โน โน
อือ
โน
ไอ้เหี้ย
โนเป็นต่ออ๋อไอ้เหี้ย สัตว์เลี้ยงมึงก็โล่งโจ้งเลย สัตว์เทวะไอ้เหี้ย
<chuckles> ไม่มีไม่มี
โอ้ยน่าสงสารจัดเลยหัวใจ เอาเงินไปลงสล็อตหมด <laughs> มังกรเทพ